ฮุนเซนเนี่ยจิตไม่ปกติครับ มีอาการหลอน มีอาการหลอนฮะมีอาการหลอน ผมเอาหนังสติ๊กมาคล้องคอดีกว่า เด็กๆเนี่ยเราจะคล้องหัวนะฮะคล้องหัวห้อยคออย่างเงี้ยนะครับกระสุนเต็มกระเป๋าเลยนะครับ ท่านเรามาวิเคราะห์เอาเถอะครับผมก็มองว่า มันหาเรื่องเราตลอดไอ้เหี้ย ทหารไทยจะทอดไข่เจียวกินมันไม่มีอะไรจะกินนะครับ ก็เคาะ ไอ้ฝาหม้อสนามนะทอดไข่หน่อยกินหอมไปทางนั้นมันหาว่า เรายั่วยุด้วยการทอดไข่แล้วเอากลิ่นไปใส่มัน <laughs> และใครก็ไม่รู้ดันไปบอกว่า ลูกแก้วที่แนวหลังส่งให้ไปเนี่ย เสกไอ้นั่นด้วยครับเสกด้วยเป็นลูกแก้วอาคม เป็นลูกแก้วอาคมนะครับเวลาผีเขมรเนี่ยสร้างศพทหารเขมรชายแดนเนี่ย หมาหอนกัน อีแร้งอีกามานั่นนะครับ มีอะไรเนี่ยมันไม่มีอะไรครับทหารไทยจะเอาปืนไปยิงตรวจสอบก็ไม่ได้เสียงมันก็ก๊อกแก๊กเสียงหมาหอนรำคาญหมาหอนมันก็ยิงหมา นะฮะ ไอ้ถ้าดวลหนังสติ๊กกันก็จริงๆเนี่ย ของเราเป็นแชมป์โลกหนังสติ๊กนะ เขาเรียกนายมาหัตถ์พระเจ้ามั้งเป็นลูกศิษย์วัดอะตมาเนี่ย ไปยิงประกวดนะ <laughs> ชนะญี่ปุ่นชนะจีนนะครับ ชนะญี่ปุ่นชนะจีนครับของเราเป็นแชมป์โลกนะครับหนังสติ๊กอะนะฮะ ที่เขายังไม่เปิดศึกกับเราเนี่ยผมมอง ว่ามันกระสุนหมดครับผมมองว่ากระสุนมันหมดนะครับไอ้จะลงจรวดอะไรที่มันใช้ยิงเราเนี่ยมันคงจะหมด นะครับหมดกระสุนปืนใหญ่หมดนะครับ ไอ้ใครบอกไอ้ฮุนเซนมันบอกว่าปัญญาที่มันได้มามันทิ้งส้วมไปแล้ว โอ้ยไม่ใช่หรอกครับมันก็พวก ทฤษฎีเขาเรียกองุ่นเปรี้ยวมะนาวหวานพอเขาถอนแล้วมันเสียหน้า มันก็บอกว่ามันทิ้งไปแล้วนะครับมันทิ้งไปแล้วมันเสียหน้าครับมันเสียหน้าครับ มันเสียหน้า รามคำแหงก็ทำดีนะครับ รามคำแหงถอนเลย มันต้องถอนอย่างนั้น นะครับไปให้คนบ้า เสียชื่อมหาลัยหมด ก็แนะนำนะครับ คุณเซนน่าจะพบจิตแพทย์และกินยาครับคนป่วยมันต้องรักษานะคนป่วยมันต้องรักษานะครับ เราประเทศเราเนี่ยก็ ซวยจริงๆเลย มันไปอยู่ชายแดนติดกับเขมรไง แล้วคนบ้าเหมือนกับคุยกับคนบ้าไม่รู้เรื่องแหละครับมาเนี่ย ใครไปตำหนิมันอะไรมันนี่ มันจับหมดจับดำเนินคดีหมด ไอ้คนตำหนิเป็นลูก โพสต์ความจริงออกไป มันปลดพ่อเลยครับ ปลดพ่อที่เป็นทหารน่ะปลดจับขังคุกเลย โอ้โห มันคือผมมองจากใจจริงมันสติไม่ดีจริงๆนะครับ ต่อต้านนะครับ และมี คุณยุคนเขาบอกนะครับ ทราบข่าวจากช่องคุณยุคนบอกว่าฮุนเซนเนี่ยสั่งชุดไล่ล่าฝ่ายต่อต้าน ที่อยู่ในประเทศไทยจะทำการลอบสังหาร คนที่ต่อต้านอยู่ในประเทศไทยนะครับ ไม่รู้ว่าคนที่ต่อต้านมันเนี่ยจะรวม คนไทยที่ไปต่อต้านมันหรือเปล่านะครับ ไอชุดลอบสังหารก็จะได้มาเป็นไอ้นั่นฮะ เป็นบาร์บีคิวประเทศไทยนะครับ คือเราเนี่ยเก่งอยู่ในประเทศเรา แต่ถ้าไปต่างประเทศเนี่ยอาวุธยุทธภัณฑ์มันก็เอาไปไม่ได้นะครับอาวุธยุทธภัณฑ์มันก็เอาไปไม่ได้แต่ถ้ามันมาเนี่ยนะฮะให้มันเป็นนักรบฉกาจฉกรรจ์เก่งขนาดไหนอย่างเงี้ยนะครับ มันสู้งูดินเจ้าที่ไม่ได้หรอกครับ <laughs> นะครับ สู้งูดินเจ้าที่ไม่ได้ มันก็เป็นความซวยเขาครับได้ผู้นำจิตไม่ปกติอย่างนี้นะครับ ใครที่สั่งพระมานะครับเขากำลังส่งให้นะสวัสดีครับโชคดีสวัสดีครับ เขากำลังส่งให้นะครับ ใครที่สั่งพระ25พุทธศตวรรษมาเนี่ยนะครับ พระ25พุทธศตวรรษนี่นะครับ กำลังส่งนะฮะแอด ไอ้พนักงานในร้านเนี่ยนะครับ พนักงานในร้านกำลังส่งนะครับอันนี้ของแท้ครับของแท้ แท้แน่นอนที่สุด พุทธาภิเษกเมื่อปีพ.ศ. 2500 ในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นประธานฝ่ายฆราวาส สังฆราชวัดบวร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์และ นิมนต์เกจิอาจารย์ที่เข้มขลังพุทธคุณที่สุดในเวลานั้นทั่วประเทศไทย108 รูปมาร่วมพิธีพุทธาภิเษก3 วัน 3 คืนนะครับ เนี่ยการดาเนี่ยครับ เพจแรกหุ่นการดาเนี่ยนะครับ เหมือนกันครับเสื้อก็เหมือนกันครับเสื้อ มีสองสีครับ
สามสี
สามสี เสื้อเชิ้ตเนี่ย สีเทาคอปกนะครับ สีขาว โปโลสีขาวนะครับ นี่เบอร์อะไรเบอร์ S มีเบอร์ S ด้วยแหละเพิ่มเบอร์ S แล้วเมื่อก่อนมีแค่เบอร์ M นะครับตอนนี้ FC ผู้หญิงบอกทำไมไม่มีเบอร์ S เลยเอาเบอร์ S แล้วก็สีเทานะครับสามสีนะครับ ก็มีแค่นี้แหละสินค้าของไร่องุ่นอ๋อแก้วอีกนะฮะแก้ว เนี่ยนะแก้วขุนดงเนี่ยนะครับ เราไม่มีทีมงานครับ ทำกันหลาน ทำฮะเป็นแม่ครัว ชงกาแฟ นะครับแล้วก็แอดมินแล้วก็บรรจุของอะไรด้วย <laughs> One Stop Service นะฮะ บางทีท่านทักมากลางวันมันยังไม่ได้ตอบนะครับปิดร้านก่อนประมาณ 2 ทุ่มถึงจะไป ตอบ มันหงุดหงิดใจแย่แล้วครับคุณเซนเขาหงุดหงิดใจแย่แล้วพยายามจะหาเรื่องเรานะครับพยายามจะหาเรื่องเรา ถึงกับเอาเรื่องหนังสติ๊กมาพูดนี่บ้าแล้วไอ้นี่บ้าจริงๆนะคุณเนี่ยคุณเซนคุณนี่บ้าจริงๆ พระบูชาสี่ใบแดงครับสี่ใบแดงครับท่านสั่งมาได้เลยที่เพจไร่องุ่นอากาศดานะครับช่องทางเพจไร่องุ่นอากาศดานะครับ
อีก 3 กิโลเมตร ใช้ทางออก
หนูสั่งมาได้เลยนะ สั่งทางช่องนี้เลยครับของแท้แล้วเวลาเอาไปไม่ต้องไปเก็บบูชานะคล้องเลยมันมีห่วงอยู่แล้วเนี่ยเอาเชือกล่มคล้องเลยลูก พุทธคุณจะได้คุ้มครองให้หนูแคล้วคลาดปลอดภัยกลัวพงกลัวผีอะไรก็ไม่ต้องไปกลัวนะครับ สี่ใบแดงครับองค์ละสี่ใบแดงครับสี่ใบแดง สมัยผมเนี่ยผมได้มาผมติดมีดผมครับผมได้มาตั้งแต่ปี 2517 ครับสมัยนั้น10 บาทครับ10 บาทเนี่ยผมก็ใช้มา42 ปีแล้วนะครับใช้ปัจจุบันเนี่ยจะ50 ปีแล้วเนี่ยนะฮะเนี่ย แต่ผมเอา ห่วงข้างบนออกผมมาแปะไง เพื่อให้เนียนมือ แล้วผมไว้เจริญภาวนา ทำงานเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมาผมก็ใช้องค์เดียวครับเนี่ย คล้องอยู่ในเสื้อยืดคอกลมข้างในตำรวจทหาร